แมท ภีรนีย์ช่อง 3 อ้าแขนรับกลับคืนจอ แมท ภีรนีย์ปล่อยวางชีวิตหลังผ่านพ้นเรื่องราวหลากหลาย ล่าสุดแมทประกาศชัดเตรียมตัวคัมแบ็กวงการละคร หลังห่างหายไปนานเกือบ 5 ปี งานนี้เจ้าตัวได้เผยว่าได้รับงานละครไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเผยว่ากดดันไม่น้อยเพราะนักแสดงสมัยนี้ฝีมือดีมาก ในงานกาล่าสุดซุปตา 2550 เมื่อคืน แมท ภีรนีย์หนึ่งในนักแสดงร่วมรับเชิญที่มาเล่นในละครเรื่องนี้ ก็มาร่วมเกิดพรมแดงด้วย พร้อมเผยว่าเรื่องนี้ได้รับเชิญไปเล่นเป็นตัวเอง โดยมีแก๊งเฟอร์บี้ไปร่วมด้วยแสดงแบบครบทีม ก็อยากให้รอติดตามกันเพราะมีการนอกบทกันด้วย งานนี้นักข่าวยังได้ถามว่านอกจากจะมารับเชิญในละครซุปตา 2550 แล้ว เมื่อไรจะยอมใจอ่อนกลับมาเล่นละครอีกครั้ง หลังแฟนๆเริ่มคิดถึงงานการแสดงของแมทกันแล้ว ซึ่งแมทบอกให้แฟนๆว่าที่รออยู่ดีใจได้เลยว่าตอนนี้ตกลงรับละครไว้หนึ่งเรื่องแล้ว เป็นบทที่ตัวเองไม่เคยเล่นมาก่อน ตอนแรกก็ตื่นเต้นว่ารับเล่นดีหรือเปล่า แต่ตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้ รอให้ทุกอย่างลงตัวกว่านี้หน่อยคาดว่าน่าจะได้ทราบพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งมันไม่มีอะไรแปลกใหม่ที่ยุคเราไม่เคยเจอ มันไม่ได้กดดันตัวเองแต่อยากฝากเนื้อฝากตัว อยากเป็นคนใหม่ที่เป็นนักแสดงใหม่เป็นดาราใหม่ ที่มาเรียนรู้ในวงการ ในตอนนี้พัฒนาไปไกลมากแล้ว นักร้องรุ่นน้องใหม่ๆเก่งๆทั้งนั้น เมื่อก่อนอยู่ที่กองต้องไหว้คนอื่น แต่ตอนนี้มีแต่คนไหว้แล้วนะ วันนี้เป็นแบบนั้นเลย สมัยก่อนช่างแต่งหน้าทำผมเราก็ต้องไหว้ แต่ตอนนี้จะทักทายกันฉากเลิฟซีน ถ้าต้องเล่นจริงก็ได้ค่ะ ลองดู คืออะไรก็ไม่เคยทำ อยากลองดูค่ะ เปิดใจ คุณสงกรานต์เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร